ไปแข่ง เดี๋ยวไปรับน้องปังก่อน ใช่ มีใครมาเจอเตอร์บ้างไหม อันนี้นะฮะ ตอนเช้าก็ไป ฟิตเนสมา ตอนนี้ขอมาเติมทุกคนก่อน ก่อนไปแข่งบาส พี่หน้าคล้ายแฟนพี่ยิมเลย คล้ายๆเหรอ กินข้าวยังกินไปตอนเช้าแล้วฮะ ไม่ใช่เช้าสายๆ
เออครับรับคนที่ไหน
อะไรนะฮะ
เป็นคนที่ไหน
ที่ออฟฟิศครับผม พร้อมยังวันนี้ ยังครับ คือต้องเติมทุกคนก่อนถึงจะพร้อม คิดถึงทุกคนนะครับช่วงนี้เตอร์แบบ เตรียมตัวหนักมากๆ กับงานรับนะฮะ คือหลายๆคนอาจจะเห็นว่าแบบ เราแบบไม่ค่อยอัปเดตอะไรนะแต่จริงๆเราแอบซุ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ ใช่เพราะว่าแต่ละวันเตอร์ก็ออกกำลังกายแบบหนักมากๆออกกำลังกายแบบ คือถ้าวันที่แบบว่างจริงๆเตอร์จะออกกำลังกายแบบ2รอบก็คือรอบ สายๆแล้วก็รอบเย็นๆค่ำๆแล้วก็ เตรียมตัวนะครับทำการบ้านต่างๆ อ๋อจินเป็นไงบ้าง จินยังป่วยอยู่ครับยังไม่หายดีเลยครับ คือ สงสารน้องมาก อ่ะ เราจะมาอัปเดต เรื่องของจินก่อนแล้วกันฮะ คือ คือจิ้นป่วย ก็คือตอนแรกอะจิ้นอ้วกครับผม จิ้นอ้วก แต่อ้วกติดกันประมาณ 3 วัน จิ้นอ้วกติดกันประมาณ3 วันก็คือช่วง น่าจะ13 13 14 15คือประมาณก่อน 3-4 วันนะก่อนวันที่เตอร์พาไปหาหมอ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นแบบอ้วกก้อนขนเพราะว่าแบบอยู่ในช่วงแบบผลัดขนไง ก็คิดว่าอ้วกขนแล้วก็ หรือไม่ก็อาจจะกินเยอะไปแล้วก็ วิ่งเล่นก็เลยอ้วกเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์นี้มาแล้ว ประมาณครั้งสองครั้งครับผม ใช่เราก็คิดว่าแบบไม่น่าเป็นอะไร ใช่แล้วก็เตอร์ก็โทรหาพี่ที่แบบเป็นสัตวแพทย์ด้วย ก็คือเตอร์จะมีแบบพี่ที่รู้จักเป็นสัตวแพทย์แล้วแบบจะคอยปรึกษาเรื่องจีนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวดูอาการไปก่อนแต่แบบพอแบบ4 วันติดแล้วมัน จินจะอ้วกเวลาประมาณตี 3ตี 4ใช่ ของทุกวัน ก็เลยพาไปหาหมอ ใช่เพราะว่าพี่ที่เตอร์คุยด้วยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็น ตับอ่อนอักเสบ เตอร์ก็เลยพาไปหาหมอ ใช่ตอนแรกก็คุยกับหมอหมอก็เลยแบบ ลองเช็คนั่นเช็คนี่เช็ค ก็ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ อย่างแรกสุดก็คือต้องเอ็กซเรย์ ใช่เอ็กซเรย์ ก็คือไปตั้งแต่ช่วงเย็นอะจนถึงแบบ ช่วงเตอร์กลับประมาณแบบโอ้โฮ3-4 ทุ่มแล้ว ก็คือเอ็กซเรย์ก่อน เดี๋ยวนะ เอ็กซเรย์ก็พบว่าน้อง อะ มีสีขาวๆตรงตับอ่อน ใช่ก็คือเห็นว่าเป็นสีขาวๆตรงตับอ่อนซึ่งมันอาจจะเกิดจากแบบ ก็คือ1ก็อาจจะเกิดจากกระเพาะอักเสบได้2ก็คือตับอ่อนอักเสบ แล้วก็พบว่าตรงท่อน้ำเหลืองตรงลำไส้ของจิ้นอะ มันใหญ่ขึ้นแบบนิดหนึ่งก็คือมันใหญ่กว่าปกติอะแต่มันก็ไม่ได้ผิดปกติมากคือมันก็คล้ายๆคนที่แบบช่วงป่วยมันจะใหญ่ขึ้นใช่แล้วก็แบบ มันจะมีแบบรอยขาวๆตรงแบบกระเพาะแบบนิดหนึ่งใช่ แล้วก็ ปุ๋งของน้องอะมันเป็นก้อนแบบก้อนเล็กๆแล้วก็ มันดูแข็งมากๆใช่ คุณหมอก็เลยบอกว่าจะต้อง อัลตราซาวด์ต่อ คุณหมอจะต้องอัลตราซาวด์ต่อเพื่อดูว่า ในกระเพาะเป็นยังไงบ้าง ใช่ก็คือ น้องจินก็คือต้องโกนแบบโกนขนหน้าท้องแบบประมาณ 50% เพื่อแบบ จะได้อัลตราซาวด์ชัดๆใช่ ก็คืออัลตราซาวด์เสร็จ ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ก็คือต้องตรวจเลือด ตรวจเลือดต่อ ก็คือสรุปก็คือ น่าจะ ก็คือน่าจะเป็นกระเพาะอาหารอักเสบ กับลำไส้ส่วนบนอักเสบครับผม กระเพาะอาหารอักเสบกับลำไส้ส่วนบนอักเสบ ใช่แล้วก็พาจิ้นกลับมาครับผม ก็คือพฤติกรรมของจิ้น หลังจากที่พากลับจากโรงพยาบาลนะก็มีอ้วกอีก2ครั้งก็คือวันถัดไปยังอ้วกอยู่ แล้วก็ วันที่2ไม่อ้วกวันที่3กลับมาอ้วกอีกรอบหนึ่ง ใช่แล้วก็หลังจากนั้นก็คือไม่อ้วกแล้ว ใช่แล้วก็อาการของจินน่ะก็คือเต้ยต้องป้อนยาตลอดเช้าเย็นเลยแล้วก็ก่อนนอนด้วยแล้วก็ คือช่วงหลังๆเต้ยจะต้องใช้แบบไซริงค์แบบ ฉีดแบบป้อนน้ำน้องอะใช่เพราะว่าน้องแบบ ไม่ค่อยดื่มน้ำด้วย ไม่ค่อยดื่มน้ำแล้วก็ ไม่ค่อยขับถ่าย ใช่ น้องไม่ค่อยขับถ่ายเลยก็คือจะต้องแบบ ป้อนน้ำเยอะๆเลย ใช่ ก็หลังจากกลับมาก็ ต้อง มาเอาจินมาคุยแบบจริงจังเลย แบบจินหมูลูก ต่อไปนี้ห้ามป่วยบ่อยเพราะป่วยแต่ละทีคือ ป๊าป๊าแบบ จนเลยทุกคน ใช่เพราะตรวจไปแบบ ตรวจไปหลายอย่างก็คือตอนตรวจเลือดก็คือตรวจ อย่างอื่นไปด้วยเลยค่าตับค่าไตค่าโปรตีนค่าแบบนู่นนี่นั่นตับอ่อนอักเสบก็คือ ตรวจทุกอย่างก็คือตอนตรวจอะผลทุกอย่างแบบอยู่ในเกณฑ์แบบดีหมดเลยยกเว้นเม็ดเลือดขาว มันต่ำกว่าเกณฑ์เพราะว่าน้องอาจจะป่วย สองน้องอาจจะเครียดใช่มันก็เลยแบบต่ำกว่าเกณฑ์แต่พอแข็งแรงคุณหมอก็บอกว่ามันจะกลับมาปกติ ใช่เพราะฉะนั้น ทุกคนเปย์เตอร์หน่อยได้ไหม ขอตังค์หน่อย ใช่เพราะว่า เข้าโรงพยาบาลทีก็เกือบหมื่นตลอดเลย ใช่ นี่คือแบบ ครั้งนี้หมดไป 8,000 ก็เลยบอกจีนว่า ลูกป๊าป๊ารักลูกมากนะป๊าป๊าจ่ายให้เท่าไหร่ ลูกมากนะป๊าป๊าจ่ายให้เท่าไหร่ก็ ใช่ก็ คุยกับแม่เคอร์ครับผม ก็คือมาต่อ เตอร์คุยกับหมอว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ใช่คุณหมอก็บอกว่า น้องอาจจะ ได้รับ โปรตีนที่แบบ ไม่คุ้นชินหรือว่าแบบ ได้รับโปรตีนที่แบบ ไม่เคยเจอมาก่อนทำให้แบบ ท้องไส้มันแปรปรวน ใช่ก็ ซึ่งก็จริงเพราะว่า มันก็เป็นอาหารที่แบบนานๆนานๆเต้ยจะให้น้องทีหนึ่งแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าน้องน่าจะกินเยอะไป ใช่ มันก็เลยทำให้แบบ มันแปรปรวน ใช่ครับผม ช่วงนี้มีถ่ายอะไรเนาะทำไมเตรียมตัวหนักจัง เตรียมตัวสำหรับ โปรเจกต์ ใหม่ครับ ใช่ดูจิ้นหมู ตอนนี้อยู่คนเดียวครับผม เดี๋ยวรับน้องปังกับรับ แม่เคอร์มาด้วยเราก็จะไป แข่งบาสกันนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ใน G5T ทีมแบ็กด้วยนะทุกคน วันนี้ทีมแบ็กก็จะมีเตอร์กับปังนะทุกคน มีแผนจะเลี้ยงแมวเพิ่มไหมเตอร์จริงๆก็มีแผน จริงๆอยากเลี้ยงเพิ่มอีกตัวเพราะว่าตอนนี้คือรู้สึกว่าแบบ ก็คิดๆอยู่ว่าจิ้นหมูจะเหงาไหมแบบเวลาที่เราแบบไม่ได้อยู่ห้องหรือว่าเวลาที่เราทำงานจิ้นจะเหงาไหม แต่ก็คิดว่าแบบ เราก็ ยังไม่พร้อมขนาดนั้นกับการเลี้ยงลูกอีกหนึ่งคน ใช่ก็รู้สึกว่า เดี๋ยวลองไปคิด อีกทีหนึ่ง เตอร์ตัวเท่าไหนแล้วเนี่ยเข้ายิมบ่อย ฮะ ตัวเท่าไหนใช่ไหมเตอร์น้ำหนักเพิ่มมาประมาณ7 กิโลแล้วครับ
ขยันแบบนี้แหละพี่
แข่งแมตช์วันนี้ครับผม
ขยันอย่างนี้พอขยันเปล่า จะได้ท
ใช่ก็คือ
ขยันหาคือแบบนี้นะพี่
เตอร์น้ำหนักขึ้นมา7 กิโลแล้วก็ น้ำหนักขึ้นเลข7ในรอบกี่ปีอะ ในรอบ7 ปี
สวยไหม
น้ำหนักขึ้นเลข7ในรอบ7 ปี
พี่หนูฉลามโอ้ย
ยังคิดย้อนไปอยู่เลยว่าแบบช่วง
แมวรู้ใจจะ
ที่แบบเข้าวงการแบบช่วงแรกๆช่วงพี่เจตคนกลางแบบช่วงที่เตอร์ป่วยหนักๆใช่ตอนนั้นยังน้ำหนักประมาณ59อยู่เลย
ทำไมได้อะ
น่าจะตอนนี้น้ำหนัก70แล้ว น้ำหนัก70แล้ว เลี้ยงติตีแทนไหมเตอร์ตอนนี้อาจจะให้น้องติตีเลี้ยงพี่เตอร์ไปก่อนนะเพราะว่า พี่เตอร์ จนแล้วครับผมน้องติตีมีงานเยอะน้องติตีเงินเยอะน้องติตีต้องเลี้ยงพี่เตอร์ ครับผม แปะ QR เลยจะได้ช่วยจีนให้หายไวๆคือถ้าแปะแล้วอ่ะมันต้องมีคนให้เตอร์สิ ถ้าแปะแล้วแบบ ได้นิดเดียวไม่เอา ขออย่างต่ำคือ 7 หลัก จริงๆเตอร์ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำหนักเลยทุกคนเตอร์ซีเรียสแบบ เรื่องแบบ มวลของกล้ามเนื้อ เปอร์เซ็นต์ไขมันอะไรพวกนี้มากกว่า แล้วคนเดี๋ยวเตอร์อาจจะต้องไปแล้วนะเพราะเดี๋ยวเตอร์ต้องช่วยแม่ขนของ เตอร์เป็นมิสจี See you see you see you วันนี้ใครมาก็เจอกันนะครับ โอเค คิดถึงทุกคนนะ บ๊ายบาย